เหตุการณ์ที่มีนักเรียนชั้นมัธยมต้นนะคะก่อเหตุระหว่างที่มีการปล่อยแถวช่วงเช้า ล่าสุดเนี่ยทางการสอบสวนของทางตำรวจบอกนะคะว่าเด็กนักเรียนผู้ก่อเหตุเนี่ยคือซื้อมีดมาตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็นำมาใช้ก่อเหตุในวันนี้นะคะนี่เป็นคำกล่าวอ้างในระหว่างของการสอบปากคำที่ทางตัวเด็กมือแทงเนี่ยบอกเล่าให้ข้อมูลกับทางตำรวจค่ะ
สอบ คุณครู ครูที่อยู่โรงเรียนที่เหตุการณ์นะขณะเกิดเหตุครับครับเราก็สองสามปากแล้วครับแล้วก็สอบแม่ผู้เสียชีวิต ครับ สาเหตุก็คือการที่ผู้ผู้ก่อเหตุนะฮะ สาเหตุจริงๆน้องบอกว่าเกิดจากความคับแค้นใจนะครับที่ถูกน้องผู้ผู้ตายนะครับตอนอยู่ในโรงเรียนนะตอนพักตอนเที่ยงนะฮะ ผู้ตายเนี่ย ช่วงเวลาเที่ยงเนี่ยพวกพวก พวกคุณครูก็จะให้ลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ผู้ผู้ตายเนี่ยได้เข้ามาเหมือนบังคับเหมือนขอเงินจากเขา ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยอ้างว่าจะเอาไปซื้อบุหรี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีการ มีการ ชกที่ศีรษะนะครับแล้วก็ ชกที่ใบหน้าครับช่วงประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องน้องผู้ก่อเหตุบอกว่า ฝั่งผู้ตายเนี่ยได้ได้ทำลักษณะอย่างนี้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปสอบพยาน ในโรงเรียนว่ามีใครเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีบ้างว่าน้องด้วยความที่คับแค้นใจนะครับน้องก็บอกว่า น้องได้ไปซื้ออาวุธมีดมานะครับแล้วก็เอาไป ซ่อนไปในโรงเรียนนะครับ
ซื้อมาล่วงหน้ากี่วันนะคะถึงไปซ่อนไว้ที่โรงเรียน
บอกว่าวันเสาร์
วันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ครับคือคือพกซื้อวันเสาร์แล้วก็พกพกไปโรงเรียน พกไปโรงเรียนเมื่อเช้าแล้วครับแล้วก็ไปซ่อนไปซ่อนไว้
อ๋อคือพกไปโรงเรียนเมื่อเช้า
ใช่ครับไปซ่อนไว้
คือวันอื่นไม่ได้พกเลยใช่ไหม
ไม่ได้พกครับก็ตัว
ตอนนี้เท่ากับแจ้งข้อหาคือยืนยันคือ
แจ้งหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็พกพาอาวุธมีดครับ